สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ สำหรับในคลิปนี้ผมก็มีแนวทางดีๆ ที่น่าสนใจ อยากจะมาให้พี่น้องไว้ไปพิจารณาเป็นข้อมูลกันอีกชุดหนึ่งคือเก่านะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางในมื้อนี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของจับวางพี่น้องครับผม ข้อมูลชุดนี้น่าเชื่อถือ น่าติดตามมากๆ นะครับผมเนาะ เป็นข้อมูลหลักสิบพี่น้องครับผมเนาะ เป็นข้อมูลหลักสิบ เป็นบ่งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนี่ยเนาะ เบิ่งเอางวดที่ผ่านมาหลักสิบให้ 5 กับ 0 พี่น้องครับผมเนาะ จับคู่ให้เขา 03 ตรงๆ หลักสิบนะครับผมเนาะ หลักสิบคือหลักสิบเข้า 03 บ่ครับผมเนาะ นี่ก็แม่นอยู่พี่น้องครับผมเนาะ ก็ถือว่าสถิติเพิ่นดีอยู่เด้ หลายงวดติดแล้วเด้ครับผม แนวทางชุดนี้แม่นอยู่พี่น้องครับผมเนาะ นี่งวดนี้ก็เบิ่งเอานี่เด้อ เปรียบเทียบให้เบิ่งกันแล้วกับงวดนี้กับงวดนี้พี่น้องครับผม งวดที่ก่อนหน้านั้นเห็นบ่ งวดที่ผ่านมากับงวดนี้เด้อนี่นะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง จับวางพี่น้องครับผมเนาะ งวดนี้ข้อมูลหลักสิบเพิ่นให้ 1 กับ หลักสิบ 1 กับ 6 พี่น้อง จับคู่ 1 กับ 15 เอ้ย 11 17 12 16 14 13 15 พี่น้องครับผมเนาะ นี่มัก 1 เอาไปเด่น 1 เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ตัวเด่นเพิ่นให้ 12 กับ 13 วงกลมไว้ให้ครับผม ตัวเน้นเพิ่นครับผมเนาะ นี่หลักสิบอย่างเดียวคือ 1 ครับผม แล้วอีกชุดครับผมเนาะ หลักสิบ 6 ครับผมเนาะ 6 หลักสิบ 61 67 62 66 64 63 พี่น้อง มัก 6 บ่หลักสิบ มัก 6 บนเอาไปเล่นบน 6 หลักสิบพี่น้องครับผมเนาะ นี่จับคู่ให้อยู่ตามนี้หกชุดพี่น้องครับผมเนาะ แล้วก็ชุดจับวางสามตัวพี่น้อง 512 562 พี่น้อง สองชุด จับสายพานเน้นๆ 512 พี่น้องครับผมเนาะ ชุดสามตัว ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอเป็นข้อมูลกันนะครับผม ผู้ใดมัก 1 ก็ลองเบิ่งงวดนี้ครับผมเนาะ เด่นมากคือ 1 งวดนี้ครับผมเนาะ เด่นรอง 6 นะครับผม ตัวเด่นรองคือ 6 งวดนี้พี่น้องครับผม แต่ว่าเด่น 1 มากๆ ครับผมเนาะ นี่ เอาตามนี้แล้วพี่น้องนะ เบิ่งเอา เบิ่งไว้พิจารณาเอานะครับผมเนาะ หลักสิบบน 1 กับ 6 พี่น้อง 11 17 12 16 14 13 61 67 62 66 64 63 512 562 ชุดสามตัวมีอยู่สองชุด ชุดเน้นจับสายพานให้ 512 ครับผมเนาะ เอาตามนี้พี่น้องครับผม ทุกตัวเลขทุกแนวทางเป็นเพียงแค่ข้อมูลเท่านั้นนะครับผมเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง พี่น้องพิจารณาเอาหลายๆ ครับผมเนาะ แต่ว่าแนวทางชุดนี้ก็ข้อมูลดีๆ ชุดนี้ก็น่าติดตามนะครับผมเนาะ อยากให้พี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะ ตามข้อมูลตามสถิติมันก็ดีพี่น้องครับผมเนาะ น่าเชื่อถือได้พี่น้องครับผม ถ้ามักก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับผมเนาะ เอาตามนี้นะครับผมเนาะ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์กดหัวใจกำลังใจผมนะครับผมเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้รวยๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม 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 อย่าลืมนะครับผม 1 เด่นมากงวดนี้นะครับผมเนาะ หลักสิบอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้พี่น้องครับผม อยู่ดีมีแฮงปังๆ กันทุกผู้ทุกคนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม